และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณอยู่ในที่ที่มีคนเยอะ
Shut the fuck up! Shut up!
ว้ายพึ่งมันก็แค่พึ่งอะ ว้ายแมงมุมก็แค่แมงมุม และนี่คือความรู้สึกของคุณเวลาที่คุณลืมปิดซิริ และนี่ก็คือวิธีจัดการกับคนตัวสูง ว่าไงพวกเตี้ย
ใครเตี้ยใครเตี้ย
เฮ้ยเชื่อ และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อเวลาซื้อขนมแล้วถูกสั่งให้เอาไปเก็บที่เดิม เฮ้ย ไอ้ซ่าและนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อเวลามีหมามานั่งจ้อง แมวเป็นสัตว์ที่ตกจากที่สูงแค่ไหนก็จะลงในท่ายืน จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนำจักรยานมาแทนลูกบาสเกตบอล ยังเลยยังเลยเฮ้ยอ่ะ และนี่คือความรู้สึกของคุณเวลาที่คุณจะบอกความลับเพื่อน โอ้ฉันจะไม่บอกใครแน่ และนี่คือความรู้สึกในวัยเด็กของคุณเมื่อรู้ว่ากระต่ายอีสเตอร์ไม่มีจริงมามะกระต่ายอีสเตอร์จุ๊ย คุณกระต่ายอีสเตอร์
กลับไปนอนก่อน
คุณกระต่าย
ไม่กูบอกกลับไปนอนไอ้สัตว์
เฮ้ยเพื่อนไปข้างนอกหาอะไรกินกันดีกว่า
ไม่เป็นไรไม่หิว
เดี๋ยวกูเลี้ยง ผู้ชายกับแมงมุม
เคลียร์เคลียร์
ระวังนะเว้ยระวัง
Let it go and I rise like the
เวลาคุณอยู่บ้านคนอื่นแล้วอาหารไม่อร่อย
Oh, I love you. Wow.
หนังอะไรวะไม่เห็นน่ากลัวเลยอะนั่นดี ยิ้มหน่อย หยุดนะ และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อเวลาคุณเช็คเกรดออนไลน์แล้วไม่ผ่าน และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อเวลาหมาตายในหนัง
<laughs> Buddy, you're my best friend.
การโกนหนวดจะทำให้คุณดูหน้าเด็กลง เรามาตั้งใจอ่านหนังสือกันดีกว่า พร้อมที่จะทำข้อสอบหรือยัง และนี่คือความรู้สึกของผู้ชายเวลาเจอสาว
Bailey, can I have my Skittles back? Come on, those are mine. Hey! Pussy.
เด็กๆ ได้เวลานอนแล้วนะจ๊ะ ไม่เข้มข้นเราไม่นอน โอ้ยไมเคิล มึงจะนอนไหม
What a beautiful day it is today, isn't it?
การใส่หูฟังอาจทำให้คุณลืมตัวได้
No, now, will you love me again?
และนี่คือความรู้สึกของคุณเวลาคุณคุยโทรศัพท์
Hello? Yo, what's up? Not much. What are you doing? Nothing. Let's hang out. Yeah, I'm down. All right, see you in a bit. All right, see ya.
และนี่คือความรู้สึกของคุณเวลาที่ลูกบาสกระแทกนิ้ว
Max, I'm open!
I came in like a